คุณวีรยุทธ์คาเกอร์ พระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้ว อย่าใส่ความคิดเห็นของตัวเองหรือเก่งกว่าพุทธวิสัย อ๋อ คงปลามัตมาเนาะ มาว่าสัจธรรมของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วอย่าใส่ความคิดเห็นของตัวเองหรือเก่งกว่าพระพุทธวิสัย อ่าแล้วต่ออีกนะ ยกมาเลยตอนนี้จากพระไตรปิฎกราหุล เธอจงเจริญอานาปานสติภาวนาเถิดนี่ยกโคตรมาเลย เพราะอานาปานสติที่บุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ราหุล ในกรณีนี้ภิกษุไปแล้วสู่ป่า หรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตาม นะนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อรู้ใจออกสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ราหุล อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วก็ทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ราหุล เมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากซึ่งอานาปานสติอย่างนี้แล้ว ลมอัสสาสะ วงเล็บลายลมหายใจเข้าปัสสาสะลมหายใจออก อันจะมีเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อจะดับจิตนั้น จะเป็นสิ่งที่เขารู้แจ้งแล้วดับไป หาใช่เป็นสิ่งที่เขาไม่รู้แจ้งไม่ ดังนี้ ก็โค้ดของพระพุทธเจ้ามาคุณอ่านคุณก็เข้าใจของคุณ อาตมาอ่านอาตมาก็เข้าใจของอาตมา อาตมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร คุณเข้าใจของคุณแต่คุณได้เห็นว่าคุณเข้าใจของคุณพอคุณฟังอาตมาแล้วคุณก็เห็นว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณเข้าใจก็เป็นธรรมดา แต่อาตมาก็เห็นเป็นธรรมดาที่คุณเห็นเข้าใจของคุณคุณแสดงออกมาคุณเข้าใจยังไงอาตมาจะตามรู้ตามคุณได้ด้วย แต่คุณตามรู้อาตมาไม่ได้และคุณจะบอกบังคับให้อาตมาไปรู้ตามคุณว่าของคุณถูก ฝันไปเถอะ ไม่ได้หรอกเพราะอาตมารู้ของอาตมา คุณจะมาบังคับให้อาตมาไปรู้ตามคุณไม่ได้ นะ และอาตมาก็รู้ด้วยว่า ตามคุณรู้นะอาตมารู้ แต่ตามอาตมารู้นี่คุณไม่รู้ คุณรู้ได้เท่าที่คุณรู้เท่านั้นแต่ที่อาตมารู้นี่คุณไม่รู้แล้วคุณจะให้อาตมาไปรู้เท่าของคุณ อาตมาจะบ้าลดลงไปเหรอ ก็อาตมารู้อยู่แล้วอย่างนั้นเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเข้าใจดีๆนะคุณเข้าใจอานาปานสติเนี่ยเท่าไหร่กันเจียวไปอ่านอานาปานสติดูทั้งสูตรดีๆนี่พระไตรปิฎกเล่มสิบสี่อานาปานสตินี่ข้อ สองร้อยแปดสิบสองเป็นต้นไปนี่อ่านไปเลย อ่า ซึ่งอานาปานสตินี่ไม่ได้หมายความว่าให้นั่งจุมปุ๊กอยู่กับที่หรอก อานาปานสติแปลว่า ในช่วงชีวิตที่คุณยังมีลมหายใจเข้า ลมหายใจออกเรียกว่าอานาอาปานะ คุณก็ต้องมีสติ และก็เรียนรู้ตัวเองทุกอิริยาบถ กายคติกายคตาสติ ไปจนกระทั่งถึงจิต ไปจนกระทั่งถึงกิเลสอ่านกิเลสให้ออกหมดและลดกิเลสได้ทุกเวลา แต่เมื่อศาสนาเพี้ยนอย่างยุคพระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมา ออกป่านั่งสมาธิอานาปานสติจนจู้อยู่ใน ที่นั่นน่ะ นั่งในที่นั่งแห่งเดียวอยู่ตรงนั้นอย่างนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเออแม้จะนั่งอย่างนี้ก็ดีจะอยู่ป่าก็ดีจะอยู่ถ้ำโคนไม้โคนไร่อย่างนี้ก็ตามก็ต้องเรียนอย่างนี้หมดเลย จึงไม่จำเป็นจะต้องไปออกป่าออกเขาออกถ้ำหรอกเพราะเรียนอย่างเดียวกันหมดแล้ว ในขณะที่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสทุกอย่างก็เรียนทำจิตในจิต ให้รู้สุดยอดคือหนึ่งตามรู้อนิจจานุปัสสีสองตามรู้วิราคานุปัสสี สี่ตามรู้นิโรธานุปัสสีห้ารู้ปฏินิสกานุปัสสีเอ้ยสี่
สี่
อ่าไปนับไปนับมาเกินทันสี่ได้ สี่ปฏินิสคานุปัสสีตามรู้ให้หมดพอรู้แล้วคุณก็จัดแจงทำให้ได้ว่า ตัวที่จะให้ตัวที่มันไม่เที่ยงแล้วก็ทำมันจนกระทั่งมันไม่มี ก็คือกิเลส เพราะฉะนั้นจับตัวนี้แหละมันไม่เที่ยงเรากิเลสเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนด้วยอนัตตาด้วยทำให้มันจางคลายทำให้มันดับดับจนกระทั่งปฏินิสการุปัสสีดับจนกระทั่งมันไม่เหลือ หมด ไม่ต้องไป อาศัย สุขทุกข์ใน กิเลสพวกนี้แล้ว นั่นตั้งหาก เพราะฉะนั้นผู้ที่หลงทางไปนั่งจุมปุ๊กถึงจะทำได้ไม่งั้นคุณก็ไม่รู้คุณก็ไม่มีปฏิภาณปัญญาเคลื่อนไหวหน่อยนึงคุณก็ ไม่มีสติตามรู้แล้วตามไม่ทันแล้วอะไรไม่ทันแล้วคุณก็ไปนั่งจุมปุ๊กคุณก็ตามภูมิของคุณเถอะ แต่ตามอาตมาทำได้แม้กระทั่งจะวิ่งจะเร็วจะยังไงเป็นกายะกาปาคุญญตา เป็น กายปาคุญญตาจิตตปาคุญญตาเร็วแคล่วคล่องทุกเวลาเข้าออกสัมผัสเร็วไวเป็นมุทุธาตุอาตมาทำได้ อย่างคุณน่ะเหรอโถ่สบายมาก นั่งจุมปุ๊ก อานาปานสติ กล้วยมาก กล้วยหอมด้วย อย่างนั้น ไม่ยากอะไร